إلهي
วันนี้เราและท่านไม่รู้หรอกครับว่าเราจะถูกเอาวิญญาณออกแบบไหน อุมัรบินอับดุลอาซีซนะครับมุอาซบินญะบัลซอฮาบะห์ซะลัฟุศอลิฮ์ในอดีต ขณะที่เขากำลังนอนเขาเรียกใกล้จะเสียชีวิต อยู่ๆท่านร้องไห้ออกมาพี่น้อง คนดูว่าร้องไห้ทำไม ท่านนี้บอกว่าฉันไม่รู้ ว่าผู้ที่จะมาหาฉันจะแจ้งข่าวดีหรือข่าวร้ายกับฉัน พี่น้องถามตัวเองสิครับ อามานที่เราทำมาทั้งหมดอะไรมายืนยันว่าอัลลอฮ์รับ ท่านทุ่มเททั้งหมดในชีวิตท่านอะไรยืนยันการันตีว่าอัลลอฮ์รับอามานท่านแล้ว คนคนหนึ่งตายชะฮีดในสนามรบด้วยซ้ำแต่สุดท้ายไปนรกไปน้อง คนคนหนึ่งตายในสภาพที่เราดูเป็นมัสยิดอัลลอฮ์อภัยโทษเขาในวันกิยามะห์ โสเภณีชัดๆพี่น้องตายในสภาพยังโสเภณีแต่ให้น้ำสุนัขดื่ม อัลลอฮ์ให้เขาไปไหนพี่น้องที่รักที่มีเกียรติสวรรค์ของอัลลอฮ์ใครมาการันตีเราพี่น้องที่รักที่มีเกียรติวันนี้ไม่มีอะไรบอกเราเลยว่าเราผ่านแล้ว เรารอดแล้วไม่มีอะไรบอกท่านทั้งนั้นพี่น้องที่รักที่มีเกียรติฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องนี่บ่าวของอัลลอฮ์ที่ซอเลห์เราจะไม่พูดเยอะคืนนี้ เพราะอินชาอัลลอฮ์พี่น้องอยากเป็นบ่าวที่ซอเลห์จงอามันจงมุญาฮะดะห์จงอิบาดัตจงทุ่มกำลังท่านเพื่ออัลลอฮ์ให้มากๆดุนยานี่เป็นบททดสอบพี่น้อง คุ้มเพราะสวรรค์อัลลอฮ์นั้นราคาแพง ไม่เหมาะกับคนที่กระจอก